ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine. These are indeed conditions for the beautiful game. The backdrop here, picturesque, idyllic. No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ
added to a really jovial, happy mood in the stands,
คลิปนี้มาจำลองแมตช์นะครับ ผม
helping to raise the level of sound by
แมตช์ระหว่าง ลูตันทาวน์กับ
more than a few decibels. Shirt sleeve order, very much the dress code.
ลิเวอร์พูล นะครับผมลูตันทาวน์กับลิเวอร์พูลนะเป็นบ้านของลูตัน
The Estadio do Dragão in Porto,
ทาวน์นะครับผมแมตช์จริงเนี่ย คืนนี้
distinctive in so many ways
5 ทุ่มครึ่ง
by comparison with its Lisbon rivals.
นะครับผม แมตช์จริง 5 ทุ่มครึ่งคืนนี้นะครับผมโอเค ลิเวอร์พูลลูตันทาวน์นะครับผมก็ น่าจะเป็นเกมที่ไม่ยากสักเท่าไหร่สำหรับลิเวอร์พูลนะ น่าจะไม่ยากน่าจะผ่านได้สบายๆนะครับผมแต่แมนยูเมื่อวานก็โห ท้ายเกมจริง ท้ายเกมจริงๆฮะโอเคนะครับผม
Luton have opted for a 3-5-2 here, Jim.
ลูตันทาวน์เนี่ยก็ no name เยอะนะจริงบาร์กลีย์คนหนึ่ง
Well, the formation that was once the staple diet of the Italian game and still holds its place.
นะครับผมมอริส นะ ชื่อแต่ละ คนก็ไม่ค่อยคุ้น กันสักเท่าไหร่นะ
To be honest, Peter,
ไม่ค่อยคุ้นส่วนลิเวอร์พูล ที่ก็
had I gone on to be a coach, this would have been my
ดาวสตาร์ ดังก็เต็มทีมอยู่แล้วนะ ครับผม
preferred setup. I think it can service many different approaches, and they could add numbers quite quickly at either end of the pitch.
ดาร์วินนูนเยสโจต้าซาร่าหน้าเป้านะครับ ผมสามประสานเดินหน้าฮะ ซูบอส ไล แม็กอลิสเตอร์นะครับ ผม
With the right talent, this can be a thriving structure.
กา เฟนแบกนะโอเค สนามของลูตันทาวน์เหรอวะ โอเคเฮ้ยหน้าเหมือนนะลูตันทาวน์ไม่น่าการ์ตูนนะ ดูดิไม่น่าการ์ตูนนะหน้าเหมือนนะ โอเค เกมเริ่มนะครับผมเกมเริ่มสำหรับการจำลองแมตช์นะฮะ
Well, we're underway.
มา บาร์กลี่ฮะ
Jim, who do you reckon is pivotal?
บาร์กลี่คนนี้ใคร
Yeah, Alisson.
มอริสฮะ
He's an excellent shot stopper, Peter, first and foremost,
โอ้ โห
but he's just as good at creating chances as he is snuffing them out.
พลิ้วเหลือเกิน นะ
He can spread the ball.
เปิดเข้าในครับผม บาร์กลี่ก็ได้โมงหูย
Massively!
ทำเป็นเล่นไปนะ
Just needed a better contact.
เพลินๆ ลูตันทาวน์เล่นเอา
Well, that was a slick move, and there were several options in the box to pick out.
นะ นะครับผมบาร์ก ลี่ได้ขึ้นโมงลูกนี้ นะฮะ อลิซอนนะผม น่าจะเล่นสั้นเปิดยาวฮะ มาที่ดาวินดุนเยสได้โมงซาร่าเก็บบอลได้ฮะ กลับมาที่อลิสเตอร์
Now it's Darwin.
ดุนเยสโอ้ยฟาวหรือเปล่าฮะไม่ฟาวนะครับผมลูตันทาวฮะ
Forward it goes.
ลิเวอร์พูลยังเอาบอลมาได้
Szoboszlai.
โคนาเต้
Konate
อาโนฮะ โคนา เต้มาที่
tries to get it forward quickly.
ซาร่าโอ้โหโล่งเหมือนกันนะ โล่งเหมือนกันนะเบียดเบียดบางๆกันอยู่ไม่ได้ครับผมบาร์กลี่แย่งบอลมาได้ฮะ
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
มอริสฮะ มาที่ เอาเบเน่
He's in, surely.
ยังไงปาดมายิง ยังติดบล็อกซ้ำอีกทีก็ยังไม่ได้ฮะลูตันทาว
These early exchanges have been frenetic. Looks like we have a proper game on our hands, Peter.
Nakamba looks to dink one in. And here's Barkley.
ตอนนี้ก็ลูตันทาวน์บุกหนักเหมือนกันนะครับผม
Barkley! It's anyone's ball.
นะ บอลอยู่ที่ลูตันทาวน์ค่อน ข้างเยอะ
Oh, that is asking for trouble.
นะฮะเปิดมาบาร์กลีย์ถึงพักออกยิงโอ้โห
Now it's Barkley. Chance to shoot!
ติดกองหลัง แห
Get that clear.
มลิเวอร์พูลนี่คือมีหวัดเสียวเลยเอ้าลูกนี้ซาร่าเกือบฉกบอลไปได้ฮะยังไม่ได้
Well, it's very much the start we expected. There is a sizable gulf in quality between the two sides.
มอริสครับผม ลิเวอร์พูลเคลียร์มา
Van Dijk can hoist it clear.
มาที่โอโชฮะ
Still goalless.
ล็อกเยอร์มาเล่นกับโอโช2คนนะครับผม
Cabora
คาบูร่า เปิดไปให้
gets it over to the other flank. Morris.
บัคลี่ฮะอุ้ยหลุดลูกนี้ ล็อกเข้าในเข้าในไม่ยิง ครับผมเอาเรียบร้อยเลยนะลูกนี้แม่
Goes to finish! Goal! Luton!
บาร์คลี่หรือเปล่าเรียบร้อยเลยนะครับผมลูตันทาวน์ 1-0 นะทำเป็นเล่นไปนะครับผมโอ้โห
I can give the keeper a little sympathy here because I think he might have been slightly unsighted.
จำลองแมตช์นะเซอร์ไพรส์กันเลยเอ้า โมเดลรถเหรอเนี่ย
However, credit where it's due, it's still a fine finish from a tight spot.
นะ บาร์คลี่ยิงไป 1นะครับผมทำเป็นเล่นไปนะฮะลิเวอร์พูลโอ้โห นะโอเบเน่เนี่ยคือนึกว่าจะยิงเองแต่ยิงลูกนี้ก็ไม่ค่อยถนัดนะบาร์คลี่แต่บอลมันโค้งเหมือนกันนะบอลหมุนติ้วเลยฮะเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีอะไรมาบังก็ไม่รู้นะตอนนี้ มองไม่เห็น เรียบร้อยสวยๆอลิสันไม่ทันอยู่แล้วนะฮะ ลูตันทาวน์ขึ้นนำ 1-0 จากบาร์คลี่นะครับผมโอเค เกมเริ่มกันต่อฮะ
A 1-0 lead established.
อลิสเตอร์โคนาเต้ฮะ
Well, just listen to the reaction. I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
วาจิฟันได อ้าว เอาไปนี่ก็ต้องบีบ
Liverpool have pushed both fullbacks into quite advanced positions here.
Yeah, that's
ซาร่า
interesting. So what a...
มานูนเยสเอาเหมือนกันนะครับผมแต่ยังไม่เข้ากรอบ
Nunez!
ฮะ
Oh, he did the hard part right, but fluffed the finish.
Well, there are a few pockets of space that are being exploited and they need filling, and fast.
แต่หนึ่งทีแล้วก็ยิงวอลเล่เลยครับผมบอลยังไม่เข้ากรอบนะลูกนี้ เปิดขึ้นหน้าฮะ มอริสก็ยังไม่ได้ครับผมอาโนฮะ
Gravenberch.
จาเฟนเบก โกนาเต้ฮะวจิฟันได้มา
Szoboszlai.
โซบอสไล
Van Dijk drives it forward.
ไม่ผ่านนะครับผมลูตันทาวฮะเก็บบอลได้เหมือนเดิม ขึ้นหน้าเลี้ยงจี้ขึ้นหน้า
Played out to the right.
โอเบเน่ เปิด เข้าห
Cabora goes for the cross.
น้ามาก็ยังไม่ถึงล้ำหน้าครับผมลูกนี้
He's managed to get himself offside.
Van Dijk. And it's played forward.
ซาร่าครับผม
Mohamed Salah.
ซาร่ามาดีโกโจต้าฮะคือมาซาร่าก็ไม่ถึงนะครับผมเคลียร์ไปก่อนนะลูตันทาว
Jota.
ลูตันทาวตัดบอลมาได้ฮะ
Cabora.
จะขึ้นเกมรุก กองหน้าวิ่งขึ้นแล้ว อย่างครับผมส่งกำลังก่อนนะ
Hardly anything between the sides, and it's 1-0.
ต่อบอลกันสวยนะครับผมลูตันทาว
Morris.
ครองบอลรู้สึกว่าจะเยอะ กว่าลิเวอร์พูลด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็ขึ้นนำไปแล้ว
McAllister does well there, alert.
1-0 นะฮะ
Szoboszlai
โซบอสไลน์เปิดมาครับผม
hoists it forward.
ลูกนี้
Gorgeous control there.
ล็อกเลี้ยงวนๆอยู่ที่เดิมนะครับผม นะ
Now it's Diogo Jota.
แล้วล็อก เลี้ยงอยู่โจต้าอลิสเตอร์
McAllister. Luton leading by one and looking very comfortable of it.
ก็ยังไม่มีโอกาสได้ยิงนะครับผม ลองส่อง ไกลมาเผื่อ จะพุ่งแรงๆเสียบเสานะ
Nicely controlled.
อาโนครับผม
A chance to play it in.
ลองล็อกคลึงๆ กัน อยู่ ยังไม่ได้เปิดเนี่ยเปิด ขึ้น
Hit into the middle.
มาซาร่า เก็บบอลได้ฮะ
Now it's Mohamed Salah.
คืนมาที่โซบอสไลน์ยิงเลยโอ้โหบอลเหินนะครับผม
And the shot!
ยังไม่เข้ากรอบ
Good first touch and almost as good a second.
นะฮะลูกนี้
Yeah, the shot was enabled, Peter, due to such smart control and technique.
เป็นบอลของลูตันทาวน์นะครับผม ช่วงท้ายของเกมครึ่งแรกฮะ บอลส่งบอลดูดีกว่านะครับผมลูตันทาวน์
Rudiger.
มีโอกาสขึ้นเกมมีโอกาสยิงเป็นประตูฮะ
And it's Barkley.
มาอีกแล้วนะครับผม มาอีกแล้วยังไม่ผ่านนะ
Loose ball, who's going to get there?
ลูกทุ่มของลิเวอร์พูลนะฮะโอ้โหผู้ชมข้างสนามไม่ข้างเดี๋ยวอยู่บนอัศจรรย์แหละดูเหมือนข้างสนามเลยวะติดขอบสนามเกิน นะ สบอสไลด์ครับผมสำหลังฮะ โคนาเต้
Konate.
อาโนฮะ
Alexander-Arnold.
อาโนก็ไปไม่ได้ก็คือหลังจบเกมครึ่งแรกครับผม
The whistle goes for half-time.
ลูตันทาวน์จัดให้
There we are, off they go for half-time.
1-0 นะสำหรับ
The breakthrough did indeed come in the first half,
โอ้โห ลิเวอร์พูลกับลูตัน ทาวน์นะฮะ
but there has only been that one goal.
ลิเวอร์พูลต้องแก้เกมว่ะ
It's been very, very tight.
นะต้องแก้เกมว่ะแต่ ผมแก้อะไรไม่ได้นะเพราะว่า
Well, this team has found a real rhythm to their game. The players seem to have clicked well.
ออโต้อย่าง เดียวนะครับผม
There's good movement off the ball.
นะ ทรงบอลเนี่ยลูตันทาวน์ดีกว่า
The passes are sticking.
นะครับผมครองบอลก็ดีกว่านะเป็นประตูอีก
No one's afraid to have a go.
ต่างหาก
Luton for the dressing room in possession of a 1-0 lead.
นะฮะโอเค ต่อเกมครึ่งหลังลิเวอร์พูลเริ่มเคลียร์ฮะอลิสเตอร์
So we're already into the second period.
โคนาเต้ฮะ ขึ้นหน้าไปเลย
A solitary goal.
ดาวิน
That has been the crucial Difference.
ยังไม่ผ่านนะผมกองหลังของลูตันทาวน์มาตัดบอลไม่ได้ ไล่บีบฮะ ลิเวอร์พูล
Keeper sends it forward.
มาถึงฟันได้ฮะบอล ฟันได้กลับมาที่โคนาเต้
Konate. Gravenberch.
อาโนฮะ
Alexander-Arnold.
กลับเป็นเบกอ้าวสองคนยังได้อยู่ครับผมกลับเป็นเบกฮะ เข้ากลางว่างฮะโซบอสไล
Szoboszlai.
อลิสเตอร์
McAllister.
ก็ยังต่อบอลกันอยู่นะครับผมโอกาสยิงยังไม่มีฮะ
Szoboszlai.
ลิเวอร์พูลอลิสเตอร์ฮะเข้ากลางดูนเยสพลิกได้ไหมไม่ได้นะครับผม
Now it's Darwin. Nakamba.
โดนเท้าได้บอลฮะ
Kabora. That's the sort of defending that is going to upset the opposition. It already has, actually.
Yeah, and the fact that he's registered, Peter, simply encourages more attention of a closer nature.
มาที่ฟันไดครับผม
Van Dijk.
เวอร์จิลฟันได
Van Dijk plays it forward.
ลูตันทาวก็เก็บบอลได้เหมือนเดิมนะครับ
Liverpool really are defending from the front.
ผม เกม นี้รู้สึกว่าลูตันทาวจะเล่นดี
They are, and this type of pressing is a case of counter-attacking a counter-attack.
นะ เล่นดีกว่าปกติหรือเปล่า
It's high octane and high pressure, high fitness.
นะครับผมโหสวยลูก นี้ แต่ก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะลิเวอร์พูลก็เล่นเหมือนกันนะช่วงเกมครึ่งหลังเอ้า
And it's Barkley. It's a fabulous position.
ยิงโอ้โหแป๊กครับผมลูกนี้โอ้โหโอกเบเน่แป๊กลูกนี้ไม่งั้นละเสร็จแน่นะครับผม
Alexander-Arnold. Szoboszlai. Your impression so far, Jim?
Well, Peter, if they're attempting to see out the game with such a narrow advantage, there's room for trouble. I just think they're sending out the wrong message.
มอริส ผมเล่นกับ โอกเบเน่ฮะเปิดมาก็ติดอาโนครับผม
This could backfire.
ลิเวอร์พูลก็ถือว่ายังไม่ได้เร่งเกมนะฮะ ยังไม่ได้ เร่งเกมแต่อย่างใด
Van Dijk. Liverpool getting a lot of touches here, but they're not making much progress.
มาโจ ต้า นุนเยสยิงเลยจับสบายนะครับผมลูก
He'll have a go!
Nunez quickly realised that he could have a pop.
นี้ ยิงไกล ฮะแต่บอล ค่อนข้างที่จะเบา
Not his best.
ซาร่าเอาบอลมาได้ฮะแล้วก็เสียไปเหมือนเดิมฮะ เป็นบอลของลูตันทาวน์เหมือนเดิมนะครับผม เล่นดีนะถ้าจบสกอร์นี้ก
Nakamba. Forward it goes.
็มันเลยแหละลิเวอร์พูลนะครับผม ไปอีกแล้วฮะโอเบเน่ถึงก่อนไหม
Kabora.
ยังไม่ได้ครับผม
Well played, he saw that coming.
ฟันได้คืนหลังเลยฮะอลิสัน
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Was too timid to make it through the defence.
กาเฟนเบกฮะ
It'll be noted and improved upon, I'm sure.
เลี้ยงขึ้นหน้าอาโนครับผม กาเฟนเบก มาที่เอ้าจ่ายพลาดลูกนี้มอริสไม่ถึงฮะฟันได้เอา บอลมาได้
Van Dijk.
ขึ้นหน้าดาวิน ออกไปริมเส้นนะครับผมจังหวะอย่างนี้
Tsimikas.
เปิดไม่ถึงนุนเยสฮะ
Liverpool are definitely not going down without a scrap. Their attitude just can't be faulted.
มาที่ ซิมิกาสครับผม กับเฟนเบกฮะ
Gravenberch. McAllister.
อลิสเตอร์ โจต้าเอ้าซิมิกัสมาอย่างนี้เปิดได้ย้อนนุนเย็ดได้โมงไม่ได้ฮะโอ้โห
Tsimikas. Last-ditch defending, but that'll do.
ลิเวอร์พูลบุกหนักช่วงท้ายเกม มาที่กาเฟนเบกฮะ
Gravenberch.
ซาร่าโอ้ยจ่ายไม่ดีฮะ อ้าวเลยครับผม
Ruddick battles to win it back.
ลูตันทาวได้สวนกลับลูกนี้เอาไป นี่
Keep calm and carry on.
มอริส
That's the job in a nutshell now.
ซ้ายว่างฮะ ซ้ายเติมเลยฮะซ้ายเติมฮะไม่ส่งขวาก็ว่างครับผมลูกนี้ยิงไม่เข้าโอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวนะครับผม
Oh, and that should have been two.
นี่ทำเป็นเล่น ไปลิเวอร์พูลเนี่ย
He got too ahead of himself there, thinking how he could have made things safe.
เจอสวนกลับ อย่างนี้ก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะสำหรับกองหลังนะโชคดีไปนะครับผม โอเค นิดเดียวเท่านั้นนะ
Liverpool are making a change now. Well, the referee's seen the board and he's going to allow a double change to go ahead now.
โกเมส ลงมาแทนนะผม ลงมาแทน
Konate tries to switch the play.
ซิมิกาสฮะ
Van Dijk.
โคนาเต้ ช่วง 80 นาทีสุดท้ายนะครับผมลิเวอร์พูล
Looking crossfield, changing the point of attack.
จะตีเสมอได้หรือเปล่าหรือว่าจบสกอร์นี้ นะเป็นการจำลองแมตช์นะก็คือตัวผู้เล่น ก็
Famous win all but confirmed.
จัดตามแผนเลยนะครับ
They just need to hold on for a few more minutes.
ผม แผน ที่ ชีวิตจริงเขาเล่นกันนะครับผมตามเว็บอะนะ
Liverpool making another change here.
ฮะ ตัวผู้เล่นก็จัด ตามที่เป็น
Yeah, it was pretty obvious as to who was going to be taken off.
ไปได้นะครับผมตัว ที่
His energy levels began to
ติดโทษแบนหรือไม่ได้ลงเล่นเหมือนลุยดิอาซนี่
sag,
ก็ไม่ได้ลง
and he was never going to last until the final whistle.
นะไม่ได้จัดลง นะสำรองก็ไม่ได้จัดมานะครับโอเค
Cabora gets it back.
ก็ ตามแผนการเล่นตามผู้เล่นโอ้โหมาอีกแล้วนะครับผมมอริสฮะแต่ฟันไดแข็งแกร่งกว่าลูกนี้เอา อยู่
That's not going to make it.
ขึ้นมาลิซอน เวลากำลังจะหมดนะ
Alisson sends that a long way.
เดินทาง ก็รับเต็มที่ครับผม
Well, they're supposed to be chasing a goal, and yet there's no urgency or sense of awareness.
กาเฟนเบกฮะ กาเฟนเบก ออกข้างมาโกเมส
They've got to wake up.
ยังเจาะไม่เข้าเหมือนกันนะครับผมลิเวอร์พูลฮะ
Jones
เกิร์ติสโจนยกมานุนเยสได้โหม่งก็ยังไม่ถึงนะครับผมโอ้โหอีกแล้วครับผม
knocks it away. So that's it. It is all over.
เป็นการจำลองแมตช์ที่
What a game. End to end, it flew by, and in the end, it came down to just the odd goal.
ลิเวอร์พูลทำอะไรครับผมโอ้โห เกมนี้ เป็นลูตันทาวยิงไปนาที 20 ของ
You look back on the game then, Jim.
บาร์กลีย์นะครับผม
Well, a result which owed much to grind and graft, Peter.
เรียบร้อยเลย นะโอ้โห
Not the prettiest of wins,
ลิเวอร์พูลนะฮะ
but a very professional performance, I would say.
ลูก นี้เลยนะครับผม
And a clean sheet, of course, is always very welcome.
อันนี้ไม่ใช่ดิ อันนี้ไม่ใช่แต่ก็มีเสียวนะครับผมลูตันทาวโอกาสยิงก็เยอะ
That's it for today.
พอสมควรนะ
Thank you, Jim, and goodbye.
บาร์กลีย์ ตัวเด่นของทีมเลยเกมนี้ แล้วก็ออกเบนี่ฮะบางเบียดอยู่ปาดมายิง ถ้าเป็นชีวิตจริงก็เห็นบอลไปแล้ว มา บาร์กลีย์คนดีคนเดิมครับผม แต่น่าจะยังไม่เข้าลูกนี้พักอกยิงโอ้โห ฟันได้ช่วยได้เยอะนะครับผมแต่ลูกนี้ไม่ไหวฮะโอเบเน่พลิกกลับมา คืนแล้วก็ยิงเหมือนไม่ถนัดนะแต่บอลเสียบมุมดีเหลือเกิน นะโอเค ประมาณนี้ละกันนะสำหรับจำลองแมตช์นะฮะลูตันทาวน์กับลิเวอร์พูลนะครับผมนะ 1-0 จากลูตันทาวน์นะแต่แมตช์จริงเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะเอาอยู่ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมแต่การจำลองแมตช์เนี่ยก็ AI มันเล่นนะเล่นตามระบบของมันนะแต่ก็ น่าจะชนะได้นะลิเวอร์พูลนะฮะโอเค ประมาณนี้ละกันนะฮะประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.